สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ไปหาเลาะเที่ยวพี่น้อง ที่จริงก็
Snake hole.
ไปสวีเดนมาพี่น้องกำลังกลับบ้าน ถนนประเทศนอร์เวย์เป็นซี้ล่ะพี่น้องเทิงภูเขา นำภูเขาสูงสูง มางอมางอง
Åh, kolla jag svingerne.
เบิ่งเอาจ้ะ แบบนี้เลย คนขับจนเบื่อถนนละ หิมะก็บ่ทันหมดจ้ะพี่น้องเทิงภูเขายังมีหลายอยู่ จั่งใดก็เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามยายโดนัทให้นำแหน่ โดนโดนสิได้ลงคลิปเทื่อหนึ่งช่วง เวลาบ่ค่อยอำนวยเนาะจ้ะ ถ้ามีเวลาก็จะ สิลงให้ เอฟ ซี ได้ เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ชมวิวไปก่อนวิวเทิงภูเขาพี่น้อง อาจสิอยากไล่เสียงรถแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดคลิปเทิงรถเนาะจ้ะ ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอเทิงรถมันก็สิ มีเสียง ดังแบบนี้ล่ะพี่น้อง เสียงเครื่องยนต์เนาะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่บ่ถิ้มบ่ปากันเนาะจ้ะ ยังเกาะแขนกันไว้แน่นแน่น มื้อนี้อากาศดีแหน่อยู่พี่น้อง เมื่อวานนี่ฝนตกหมดมื้อ มื้อนี้ไคแหน่แดดออกแล้ว เทิงเขาก็สิสวยงามแบบนี้ล่ะจ้ะ ภาพสั่นภาพเคลื่อนไหวก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ว่าถนนบนภูเขาก็บ่เรียบปานใดเนาะจ้ะ พี่น้อง มีขรุขระแหน่ เบิ่งจ้ะหิมะยังเต็มอยู่ ละลายบ่ทันหมดจ้ะ บรรยากาศบนภูเขาพี่น้อง สวยงาม แดดออกจั่งซี้งามแรงวิวเทิงเขา ได้ก็ซอยผลักซอยดันยายโดนัทคือเก่าเด้อจ้ะ เอฟ ซี คันห่างหายไปโดนก็บ่ถิ่มบ่ปาดอกจ้ะกลับมาคือเก่า แต่อาจสิบ่บ่อยบ่อาจสิบ่ทุกมื้อคือแต่ก่อนเนาะจ้ะ อาจสินานนานที หรือมื้อสองมื้อทีหนึ่ง คลิปประมาณนี้จ้ะ แล้วแต่เวลาและโอกาสเนาะจ้ะ ถ้าได้ออกข้างนอกบ่อยๆก็สิมีคลิปฝาก เอฟ ซี ประจำแล้วจ้ะพี่น้อง บ้านหลังนี้คืองามนะจ๊ะ สวยงามแฮงพี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากไปเที่ยวนอร์เวย์แนะนำให้มาช่วงนี้เด้อจ้ะ สิเข้าหน้าร้อนเนี่ย อากาศดี บรรยากาศสวยงาม หน้าหนาวบ่เป็นตามาเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่หิมะขาวไปทั้งประเทศ บ่มีหม้องเบิ่ง ให้เบิ่งก็ได้เบิ่งหิมะหั้นล่ะพี่น้องได้เบิ่งหิมะตก แต่ว่าหน้าร้อนนี่ ใบไม้ใบไหลก็เขียวชอุ่ม บรรยากาศก็ดี อากาศก็ดี อากาศปลอดโปร่งเนาะจ้ะ โดยเฉพาะถ้ามาเที่ยวนอร์เวย์แนะนำ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ให้ขึ้นไปเที่ยวเทิงภูเขาเด้อจ้ะ ขับรถขึ้นไปเทิงภูเขาได้ สิได้ชมความงามบนยอดเขา หลายต่อหลายหม้องพี่น้อง ทั่วทั้งประเทศเลยล่ะ คนนอร์เวย์คือกันเขาเจ้าก็มักขึ้นไปเที่ยวเทิง บนยอดเขาแบบนี้จ้ะ อันนี้อยู่เทิงภูเขาเด้อจ้ะ หมู่บ้านเทิงภูเขานี่ เอิ้นว่า hytta บ้านเราก็สิประมาณเถียงนาเถียงไร่จั่งซี้ล่ะ แต่ก็เป็นหมู่บ้านจ้ะ เบิ่งพี่น้องเฮ็ด เรือนเทิงภูเขา มีแต่หลังงามงาม ไปไว้อีกเดือนสองเดือนพู้นล่ะจ้ะ หิมะจั่งสิ หมด ถ้าว่า บ่ตกมาอีกเนาะจ้ะ เบิ่งหมู่บ้านข้างหน้าจ้ะพี่น้อง มีแต่เรือนคนเด้อจ้ะเทิงภูเขานะ แต่เป็นเรือนหลังบ่ใหญ่เนาะจ้ะ ก็ ก็ครอบครัวหนึ่งอะจ้ะ แต่ละหลังแต่ละหลัง แต่เขาเจ้าสิบ่เฮ็ดสูง เพราะว่าอยู่เทิงภูเขามันก็สูงอยู่แล้ว มันก็ แต่ลมเนาะจ้ะ ภูเขาสูงสูงนี่มันลมแรง เขาเจ้าก็สิบ่ค่อยเฮ็ดบ้านแบบสูงสูง อุ้ย งามแรงคัก เทิงหิมะ กับภูเขาแบบภูเขาก้อนหินน่ะพี่น้อง คือกันกับเมฆกับฟ้าเลย เบิ่งจ้ะ บ่ค่อยแตกต่างกันปานใด เบิ่งฟ้ากับภูเขา โจดจอดกันอยู่